จิตตังยัสสนกัมปติอโศกังสัพพะธรรมปราชิตาสัพพะ
สหัสเนโตเทวินโตทิพจักขุวิโสธายิตายายส ใช่ใช่ใช่ เออ โตทิพจักขุวิโสธายิกาวิติพุทธสังมิโลกวิทูพุทโธอโป
ครูบาอาจารย์มาทำพิธี ในการขึ้นโรงตั้งศาล
แห่งท่านทวีสาธุชาติในการ
ท่านพันตำรวจเอกวรานนท์บุราโดมลูกได้จุด อันตาวา
มาชิมา
ราสกาอนุกทุ
วันนี้
เลย เทวดาท่านรับรู้ สอนยังมณฑลพิธี สถานที่แห่งนี้จะขอวร พระสงฆ์เจ้า หมู่ดามงคล ข้าพระพุทธเจ้า ว่าเป็นมงคล ของทวยเทพ เทวดา
สี่เก้า
อันนี้คือที่ส่วนส่วนที่เหลือจากพิธีใช่ไหมนี่คือเลขเลขจากหางประทัดนะครับที่จุดได้ และ